สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์คลองเก้า ธัญบุรี ปทุมธานีครับ วันนี้จะพามาดูยันต์จิ้งจกแบบต่างๆที่ได้ทำการสักไปให้กับลูกศิษย์นะครับ ยันต์จิ้งจกก็จะมีหลายแนวด้วยกัน อย่างเช่นเมตตา โชคลาภ เสน่ห์ ณจังงัง หรือบางยันต์ที่เป็นตัวครูก็จะรวมไว้หลายๆพุทธคุณนะครับ ก็ลงไว้ให้ดูกันนะครับ ส่วนคาถาปลุกเสกก็นะครับ ท่องนะโมสามจบก่อน แล้วก็โอมจิจิจุจุมุทุวาจังมุทุจิตตังปิยังมะมะเอหิตตามะมะวะจนังกโรทะยะวังจิจะอิจิจิอิกิยะจิหังจะหังจิจิจุจุสัมปติชามิ ให้ท่องสามจบนะครับ มันสวดท่องภาวนาก็จะเห็นผลตามจิตอธิษฐานไว้สาธุสาธุสาธุ